โลกไม่มายา จะบ้าก็ในเมือง เรียก
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา SW Navigator ค่ะ
SW Navigator
วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
วันนี้เราก็จะไปทริป
แม่ละเมิงค่ะ
ค่ะขึ้นดอยไปชมบรรยากาศ ตอนนี้ก็เช้าอากาศกำลังดีค่ะ ดูนาฬิกาเพิ่งยังไม่7 โมงเลยค่ะ
ยังไม่7 โมงเลยค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ อากาศเย็นมาก
อากาศกำลังสบายๆ พร้อมกับการเดินทางมากเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะไปขึ้นรถกันค่ะ บ๊ายบาย ไปขึ้นรถกันนะคะ
เสียงหัวเราะและรอยยิ้มที่มาพร้อมกับความจริงใจ นั้นรอเธอและคอยฉันแบบไม่อาจหาได้เจอจากที่ไหนไหนไปเที่ยวกันไหมนะไปด้วยกันไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเราเองไปด้วยกันไทยเที่ยวไทยด้วยกันภูเขาทองทะเลทุ่งหญ้าชวนมาให้เราออกไปทักมันไปกอดเมืองไทยนะไปด้วยกันไทยกอดไทยด้วยกันพวกเรามีกันและกันอยู่แค่นี้แบ่งปันความรู้สึกดีๆให้กับเมืองไทยด้วยกัน ทางภาคเหนือ
มีภูเขาสลับซับซ้อนแนวตั้งแนวนอนและป่าไม้
และทางใต
เต็มไปด้วยทะเลที่สวยหาดทรายเรียงรายฟังเสียงคลื่นที่อ่อนหวานพบกับปราสาทหินและเครื่องปั้นดินเผาแม่น้ำโขงที่ไหลผ่านอู่ข้าวอู่น้ำและโบราณสถานส่วนรวมความแตกต่างของทุก
้ ภาคอีสาน และภาคกลา ง
ลากคุณแม่แล้วแพ็คกระเป๋าเรื่องหนักแล้วพักก่อน
สาย
It's time to hang out ไปตากลมเย็นเย็นชิวชิวตากแดดตัวเกลียมขึ้นใส่ตัวปลิว ไปกับฮันนี่หรือไปกับเพื่อนซีไปคนเดียวยังไงก็ไม่ lonely เพราะคนไทยยังไงก็พี่น้องพ่อแม่เดียวกันจังหวัดไหนก็พวกพ้อง
เสียงหัวเราะและรอยยิ้มที่มาพร้อม
สวัสดีเราถึงตอนนี้เราถึงแม่ต้าแล้วค่ะ
ไปแท็กซี่
ตอนนี้หน้าตลาด บรรยากาศดีมากระหว่างทาง
กันไหมนะไปด้วยกันไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเราเองไปด้วยกันไทยเที่ยวไทยด้วยกันภูเขาทองทะเลทุ่งหญ้าชวนมาให้เราออกไปทักมันไปกอดเมืองไทยนะไปด้วยกันไทยกอดไทยด้วยกันพวกเรามีกันและกันอยู่แค่นี้แบ่งปันความรู้สึกดีๆให้กับเมืองไทยด้วยกัน เพราะโน่นก็พี่เรา
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่
ตลาดของอำเภอท่าสองยางค่ะ
ค่ะ เราจะไปดูบรรยากาศ ตลาดกันนะคะ
ค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ไปตามมาเลย
ทั้งนั้น สุขใจทั้งนั้น
Let's go to TikTok man.
เสียงหัวเราะและรอยยิ้มที่มาพร้อมกับ ความจริงใจ นั้นรอเธอและคอยฉันแบบไม่อาจหาได้เจอจากที่ไหนไหนไปเที่ยวกันไหมนะไปด้วยกัน
จะเดินทางไปที่พระธาตุห้วยลึกนะคะ เป็นเมืองเก่าค่ะ ที่สันนิษฐานว่าเป็นเมืองขึ้นของเมืองฉอดนะคะ แล้วค่ะ
รื่นเริงทัศนาจรพักผ่อนเพื่อหย่อนใจ พร้อมกันท่องเที่ยวไป จิตแจ่มใสหัวใจเบิกบาน
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงพระธาตุห้วยลึกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ไปค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ รอบๆบรรยากาศรอบๆเป็นยังไงค่ะ ตามมาเลยค่ะ
สงบเงียบมากเลยค่ะ
ใช่ร่มรื่นด้วยค่ะ
ประวัติพระธาตุห้วยลึกเมืองเก่า สถานที่ตั้ง หมู่ที่2 บ้านลำล้อง ตำบลแม่ต้านอำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก ประวัติความเป็นมา พระธาตุเมืองเก่าห้วยลึก เป็นซากเมืองโบราณตั้งอยู่บริเวณห้วยลึก ห้วยธาตุและฝั่งแม่น้ำเมย เป็นบริเวณกว้างอยู่ทางทิศใต้ของหมู่บ้านแม่ต้าน ทางทิศเหนือของแม่น้ำเมย แม่น้ำเมยจะไหลจากทางทิศใต้สู่ทิศเหนือ เป็นแม่น้ำที่กั้นพรมแดนระหว่างไทยสหภาพพม่า มีโบราณวัตถุมากมาย เช่น พระเจดีย์ กำแพงเมือง โบสถ์วิหาร ฐานชุกชี บ่อน้ำ บันไดหินเป็นขั้นๆ ตั้งอยู่ในหลายที่หลายแห่งในบริเวณเมืองเก่าแห่งนี้ ยังไม่สามารถกำหนดได้แน่นอนว่าอยู่ในสมัยใด หลักฐานที่พบ กำแพงเมือง โบสถ์ พระธาตุเมืองเก่าห้วยลึก พระเจดีย์ ซุ้มพระพุทธรูปก่ออิฐทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า
วุ่นวายหันเหพบรอยพันเล่มายา ตัดห่วงกังวลหนีความสับสนนานา ชีวิตเจิดจำกว่าแล้วควรรีบหากำไร รื่นเริงทัศนา
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราจะมาอยู่กันที่เขตเมืองเก่าค่ะ จะเห็นได้ว่าข้างหลังเราข้างหน้าเราตอนนี้นะคะ จะมีนักเรียนจากโรงเรียน
ท่าสองยางวิทยาคมค่ะ
มาทำกิจกรรมอะไรกันก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันค่ะ
เราจะเข้าไปดูพร้อมดูเมืองเก่ากันค่ะไปกันเลย
โอเค ตามมาเลยค่ะ
ชื่นบานยืนยาว ก็เกิดแรงใจผลดีคงได้ตามมา เกิดความหันษาล้วนมีคุณค่าทางใจ ท่องเที่ยวพร้อมมิตรชุบชูชีวิต
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับคุณครูค่ะ
ยืนไป
ที่พาเด็กนักเรียนมาทำกิจกรรมตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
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 ค่ะ ไม่ทราบว่าตอนนี้เด็กนักเรียนมาทำอะไรกันเหรอคะ
วันนี้ก็เป็นกิจกรรมพัฒนา เราเรียกว่ากิจกรรมพัฒนาเมืองเก่าห้วยลึกนะคะ เพราะว่าถือว่าเมืองเก่าห้วยลึกเนี่ยเป็น เมืองเก่าของ ตำบลแม่ต้านอำเภอท่าสองยางนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ของนักเรียนด้วย แล้วก็เป็นสถานที่ที่ เป็นเมืองเก่าของชาวอำเภอท่าสองยางที่ควรจะ บูรณะนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือ ในการร่วมกันบูรณะ แล้วก็พัฒนาบริเวณแห่งนี้ วันนี้เราก็เลยมีกิจกรรมให้เรียนมาช่วยกันพัฒนาบริเวณเมืองเก่าห้วยลึกค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในเมืองเก่ากันนะคะ
ธรรมชาติน่ายน ภูมิพลเขื่อนใหญ่ พระเจ้าตากเกรียงไกร เมืองไม้และป่างาม ไปเที่ยวเมืองตากกันไหม ฉันจะเป็นไกด์นำเที่ยว จะลืมไม่ลงเลยเชียว ถ้าคุณไปเที่ยวเมืองตาก สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนักรบที่เก่งกาจและเกรียงไกรเป็นแบบอย่างความอดทนให้คนไทยท่านคุ้มครองให้ปลอดภัยทุกเส้นทางกราบท่านแล้วพากันไปเที่ยวเขื่อนจะพาเพื่อนลงเรือไปเหนือน้ำทะเลสาบแม่ปิงสิ่งงามล้ำภาพแห่งความทรงจำประทับใจแล้วเคลื่อนย้ายต่อไปตะวันตก
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่วัด
วัดอรัญญวาสค่ะ
ค่ะ ก็วัดนี้นะคะ ก็มีความสวยงามค่ะ ด้านมีโบสถ์ที่สวยงามนะคะ
ค่ะ อันนี้คือ พระธาตุดวงแก้วรัศมีค่ะ
ฉันจะเป็นไกด์นำเที่ยว จะลืมไม่ลงเลยเชียว ถ้าคุณไปเที่ยวเมืองตาก น้ำตกเราก็มีอยู่ริมทางทั้งลานสางแม่กะสา พาเจริญยิ่งท่องเที่ยวยิ่งพาให้เพลิดเพลินเมื่อหนึ่งเดินอยู่บนวิมานดินโอ้น้ำตกมากมายที่ไหนเล่าจะเทียบเท่าที่รอสู่กระแสสินจึงยิ่งใหญ่กว่าใครในแผ่นดินใครได้ยินได้เห็นเป็นชื่นใจเมืองตากเคยมีถึงสี่มหาราชล้วนประกาศตนเกรียงไกรให้ไทยนี้ยามที่ท่านมาเยือนเรายินดีมิตรไมตรีมากมายไม่ขาดแคลนก่อนจะลาจากไปซื้อของฝากมีมากมายหลายหลากจากชายแดนมีกล้วยตากอบน้ำผึ้งอร่อยแสนหากมาดแม้นได้ชิมจะอิ่มใจไปเที่ยวเมืองตากกันไหม ฉันจะเป็นไกด์นำ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่ถ้ำแม่อุสุค่ะ
ค่ะอยู่ที่ ถ้ำแม่อุสุค่ะ ตอนนี้เป็นหน้าน้ำนะคะ เราไม่สามารถเข้าไปได้เพราะว่าน้ำท่วมข้างในค่ะ ถ้าจะเข้าก็ต้องนั่งเรือเข้าไป ซึ่งอันตรายมากเราก็เลยไม่ไปค่ะ
ไปเที่ยวเมืองตากกันไหม ฉันจะเป็นไกด์นำเที่ยว จะลืมไม่ลงเลยเชียว ถ้าคุณไปเที่ยวเมืองตาก สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนักรบที่เก่งกาจและเกรียงไกรเป็นแบบอย่างความอดทนให้คนไทยท่านคุ้มครองให้ปลอดภัยทุกเส้นทางกราบท่านแล้วพากันไปเที่ยวเขื่อนจะพาเพื่อนลงเรือไปเหนือน้ำทะเลสาบแม่ปิงสิ่งงามล้ำภาพแห่งความทรงจำประทับใจแล้วเคลื่อนย้ายต่อไปตะวันตกไปซื้อหยกทับทิมที่ริมเมยกราบเจ้าพ่อพะวอ เหมือนดังเคยไม่ละเลยแม่สอดเคยฮอดมาจากแม่สอดเลี้ยวซ้ายดีไหมเล่าไปขึ้นเขาลงดอยทางลอยฟ้าเข้าอุ้มผางล่องแพ
นะคะ เราก็อยู่ที่
ชมท่า
อุทยานแห่งชาติแม่เมยค่ะ บรรยากาศก็ ร่มรื่นน่าพักมากเลย
กันไหม ฉันจะเป็นไกด์นำเที่ยว จะลืมไม่ลงเลยเชี ยว ถ้าคุณไปเที่ยวเมืองตาก น้ำตกเราก็มีอยู่ริมทางทั้งลานสางแม่กะสา พาเจริญยิ่งท่องเที่ยวยิ่งพาให้เพลิดเพลินเมื่อหนึ่งเดินอยู่บนวิมานดินโอ้น้ำตกมากมายที่ไหนเล่าจะเทียบเท่าที่รอสู่กระแสสินจึงยิ่งใหญ่กว่าใครในแผ่นดินใครได้ยินได้เห็นเป็นชื่นใจเมืองตาเคยมีถึงสี่มหาราชล้วนประกาศตนเกรียงไกรให้ไทยนี้ยามที่ท่านมาเยือนเรายินดีมิตรไมตรี
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปีติดอกชอบใจสาวสาวเมืองไทยนะก็ดูสวยดีชอบไปเที่ยวพัทยาเดินไปเดินมาเจอแต่ของดีๆ Thailand Land of Smile ฝรั่งชอบใจ very happy ชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิ
ฉันและไม่อยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและไม่อยู่เมืองไทย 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 ฉันและไม่อยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและไม่อยู่เมืองไทย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติแม่เมยค่ะ ขณะนี้เวลา6โมงครึ่งนะคะ กิจกรรมต่อไปก็คือเราจะไปชมทะเลหมอกกันค่ะ
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปีเช้านี้นึกคลึ้มใจอยากเช่ามอไซค์แล้วไปเที่ยวกระบี่อันดามันละช่างน่าสนใจฝรั่งบอกอย่าไปนะ I want to see พอมาถึงฝรั่งตกใจเฮ้ยส้มตำไทยแล้วมันแซ่บอีหลีฝรั่งบอกสบายไม่พรือไม่พรือไม่พรือรอยดีรอยดีชอบเกาะงันชอบลันตาเช้าเรือดีว่ารังบอกข้าวที่ชอบเกาะงันชอบลันตาเช้าเรือดีว่ารังบอกข้าว
ค่ะ ส่วนข้อควรปฏิบัตินะคะ เราควรทำตามข้อปฏิบัติเพื่อรักษาธรรมชาติให้สวยงามต่อไปค่ะ ก็คือห้ามทำลายสัตว์ป่า ใบไม้ ดอกไม้ ทุกชนิด แล้วก็ก่อกองไฟบริเวณที่จัดไว้เท่านั้น ไม่นำอาวุธใด ๆ ที่เป็นเครื่องมือล่าสัตว์เข้ามา ไม่ปิดประกาศหรือขีดเขียนในบริเวณต่างๆ แล้วส่งเสียงดังค่ะ ห้ามทิ้งขยะ ตามที่ต่างๆนะคะ ควรทิ้งลงถัง ไม่นำพาหนะที่เครื่องยนต์เสียงดัง มีควันเขม่าเข้ามา ใช้สถานที่ในเขตอุทยาน ต้องมิให้เป็นการเสื่อมเสีย ทางศีลธรรม และวัฒนธรรมอันดีงาม และข้อสุดท้ายค่ะ ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัดค่ะ
งานเข้าฝรั่งละเสียพาสปอร์ตที่มีเฮ้ยมันหายไปไหนผลิตไทยแล้วเขาว่าใจดีตามคืนให้ทีได้ไหม ไม่เกินนะ3 วัน 7 วันพาสปอร์ตใบนั้นนะกลับมาได้ไง คนไทยเนี่ยเขาว่าสุดยอด เมืองไทยเนี่ยเขาว่าสุดยอด จะเข้าจะออกกันรู้สึกปลอดภัย
ฉันและมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและมาอยู่เมืองไทย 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 ฉันและมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและมาอยู่
ค่ะแล้วก็ไปถึงม่อนแรกที่ใกล้กับอุทยานที่สุดแล้วนะคะก็คือม่อนครูบาใสค่ะ
จะเห็นได้ว่าข้างหลังเรานะคะ เป็นทะเลหมอกอยู่ไกลๆค่ะ
ถ้ามาหน้าหนาวเราจะเห็นได้ใกล้กว่านี้นะคะแต่ตอนนี้เรามาหน้าฝนกันค่ะ
เที่ยวไปตามตะวันบุกบันไปตามลม สนุกสุขสมหัวใจหงายความ ชีพที่ยาวนาน หรือสั้นแค่เพียงคำ เอาตูดแช่น้ำแล้วเดินต่อไป เธอสอหา นภาคลุมครอบสายลมคงรอบไว้ สายใจ ไหลลู่สู่สวรรค์ เที่ยงก็กินทันบนมันไปใหญ่ ค่ำที่ไหนก็นอนที่นั่น อยู่ก็ลืมตา ขึ้นมาดูตะวันว่าโลกสร้าง
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่ม่อนกิ่วลมค่ะ
ค่ะบางคนอาจสงสัยว่าม่อนคืออะไร ม่อนก็คือเนินดินหรือเนินเขาเตี้ยๆที่ยื่นออกมา ค่ะ ที่นี่ได้ขึ้นชื่อว่าม่อนกิ่วลมก็เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นทางช่องหรือกิ่วทำให้ลมผ่านไปได้ค่ะ ดูบรรยากาศรอบๆ ค่ะนอกจากลมแล้วความสูงกว่า 940 เมตรจากระดับน้ำทะเลก็ส่งผลให้อากาศที่ม่อนแห่งนี้เนี่ย
โลกไม่มายา
เย็นสบายตลอดปีและมีปริมาณฝนที่ตกชุกค่ะ
จะบ้าก็ในเมือง เรียกคุณเมืองก็คงจะไม่
ความชื้นในอากาศสูงจึงทำให้ป่าบริเวณนี้เป็นป่าที่
โลกในความจริง คือสิ่งอยู่ในใจ
ไม่ผลัดใบค่ะ
กลั้นและใส
ประเภทป่าดิบ
วัดความรุ่งเรือง
เขาชื้น โดยสังเกตจากที่มีต้นค้อหรือลักษณะคล้ายปาล์ม
นภาตระหง่านสายทานที่ผ่าน
คือต้นตาล ชูยอดคออยู่เหนือต้นไม้อื่นซึ่งเห็นได้ชัดทางภูเขาที่เราถ่ายที่มีทะเลหมอกนะคะ
สายลม
ต้นทีเฟิร์นและต้นเตยยักษ์ที่พบเห็นได้ตาม สองข้างทางขึ้นมายังม่อนกิ่วลมก็เป็นอีกหนึ่งตัวบ่งชี้ป่าเขาดิบชื้นได้เป็นอย่างดีเช่นกันค่ะ นอกจากจุดนี้เบื้องหน้าที่เห็นเป็นภูเขานะคะ คือดอยต่อป้าเด ที่ถนนสาย 1267 ที่มุ่งหน้าสู่ บ้านแม่ระเมิงพาดผ่านส่วนเทือกเขาที่ถัดออกไป คือดอยแม่ระเมิงที่ถูกถางเป็นหย่อมๆ จากการทำเกษตรหมุนเวียนของชาวกะเหรี่ยงค่ะ โดยจะกลับมาทำทุก 5-10 ปีเพื่อให้ดินฟื้นคืนสภาพสมบูรณ์ค่ะ ที่นี่ยังเป็นจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นที่สวยที่สุดอีกแห่งหนึ่งนะคะ เพราะจะ เห็นทะเลหมอกปกคลุมอยู่เบื้องล่าง ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาอยู่ที่น้ำตกแม่ระเมิงค่ะ นี่จะเป็นที่สุดท้ายแล้วสำหรับทริปนี้นะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเรานะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ปรบมือปรบมือ
แล้วก็ขอขอบคุณอุทยานแห่งชาติแม่เมยนะคะ กับสถานที่ถ่ายทำของเราค่ะ
และอย่างสุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณธรรมชาติสวยๆที่ทำให้เรามาได้เที่ยวในขณะนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันทริปหน้านะคะ คอยดู คอยติดตามว่าทริปหน้า เราจะไปกันที่ไหนนะคะ
ติดต่อผู้สนับสนุนรายการได้ทางเบอร์โทรข้างล่างนี้เลยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บาย
SW Navigator เย้
เย้
โรคภูมิแพ้กำเริบจนทนไม่ได้ หมอก็ขอให้หนีจากกรุงเทพไป พี่เลือกมาจังหวัดนี้เพราะเห็นว่าอากาศดีกว่าที่ใด
แน่ใจนะว่ามาเพื่อรักษาตัว ผู้ชายจากกรุงเทพดูน่ากลัวทุกคน สาวๆในจังหวัดนี้ซื่อๆตามไม่ทันพี่หรอกนะ ไม่ได้มาเพื่อลวงใครใช่ไหม
เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมายพิสูจน์ดมเข้าไปร่างกายก็เป็นภูมิแพ้ ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตรายเพราะพวกเธอหลายใจหัวใจพี่เองก็แพ้ ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกินขอร้องให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจ
พี่จ๋าถ้าพูดจริงน้องก็คงรับได้ ถ้าไม่ได้มาหลอกน้องก็เต็มใจจะรักกัน
พี่ไม่ได้มาหลอกรักของเราจะคงอยู่แสนนาน
ถ้าพี่หายดีแล้วอย่าทิ้งน้องไป
ถึงพี่หายจะคอยอยู่ยาวให้ได้พี่รักในจังหวัดนี้รักษากายใจให้ดี